กินข้าวยัง กินหรือยังครับ เป็นไงมีคุณลุงคุณป้าแถวนี้ทำกับข้าวให้หนูกินไหมครับ กินกับอะไร
ไข่ดาวแล้วก็แกง
ไข่ดาวและข้าวแกงเนาะ นะครับโอ้ยสู้ๆนะลูกนะ และ กับ เด็กน้อยที่มากับย่านะครับมาตายเอาดาบหน้าดันด้นมาเดินทางมาจากจังหวัดตราดมาหวังพึ่งใบบุญจอนนี่นะครับ ผมก็ให้ที่กินที่อยู่ที่นอน รุ่น เดียวกันกับลูกสาวผมเลย นะครับด้วยปัญหาที่พ่อของน้องเขาติดยาหนัก ทำร้ายร่างกายแม่ตนเองก็คือย่าเขา และก็ตัวเขา สุดท้ายก็เขาเลือกที่จะเดินทางมากับย่า ซึ่งย่าพาหอบ เสื้อผ้าหอบของพลุงพลังข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงจังหวัดอุบลราชธานีหวังมาเจอจอนนี่และสุดท้ายเขาได้เจอผม วันนี้เขาก็ได้รับโอกาสจากผมนะครับ สู้ๆนะ เดี๋ยวลุงให้ตังค์ติดตัวไว้กินขนม เอ้ยลุงมีตังค์ไม่เยอะเว้ยมีตังค์อยู่เนี่ย เหลือจากเนี่ยเอาติดไว้นะเผื่อเห็นรถไอติมวิ่งมานะลูกนะชื่อน้องอะไร ชื่อน้องอะไรครับนโมเนาะ อยู่นี่อยากกินอะไรก็หาลุงตุ้มลุงกดนะ ครับตกทุกข์ลำบากตกทุกข์ได้ยากมาพร้อมกับย่าตนเองหอบกระเป๋าเสื้อผ้านั่งรถข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงอุบลนะครับ มันอย่างที่บอกครับว่าคนเรา มันเลือกเกิดไม่ได้ครับแต่เลือกที่จะเป็นกำลังใจช่วยเหลือกันได้สังคมเราจะสวยงามก็ต่อเมื่อสังคมเรารู้จักแบ่งปัน ผมก็ช่วยได้เท่าที่ผมช่วยเขาเดินทางมาไกลมากกับย่าเขานะครับ เสื้อดำๆนะฮะ ก็น่าสงสารแต่หวังว่าโตขึ้นเป็นคนดีของแผ่นดินนะลูกนะ อ่ะไปนั่งไปเล่นกับย่าเลยก็ นี่แหละครับกับอีกหนึ่งชีวิต ที่ ผมเห็นแล้วผมรู้สึกหดหู่ใจ ไม่เจอกับใครไม่รู้ครับผมก็เคยมีชีวิตแบบนี้ครั้งหนึ่งผมเคยไปขอเขาอยู่เขากินเขานอนที่วัดโพธิ์ศพผลเจริญผมไปเป็นเด็กวัดนะครับสมัยก่อนที่จะสอบเป็นตำรวจบ้านลำบากบ้านพ่อแม่โดนยึดหนีไปตายเอาดาบหน้าเช่นกันวันนี้พอมีพลังพอมีศักยภาพพอมีกำลังพอช่วยเหลือชาวบ้านได้อันไหนที่ผมช่วยโดยที่ตนเองไม่เดือดร้อนผมก็พร้อมช่วยเขาสรุปแล้วบ้านหลังนี้บ้านไม้หลังนี้ที่ผมซื้อมาเป็นบ้านน็อกดาวน์ที่ตั้งใจว่าจะเป็นบ้านให้ตนเองนอน ไม่เคยได้นอนเลยก็มีแต่ชีวิตมาแต่ใสอีกได้มาพัก และก็ล่าสุดก็คือย่ากับหลานคู่นี้ผมก็ให้มาพักหลังนี้ เป็นกำลังใจให้หลายๆชีวิตที่กำลังต่อสู้เป็นกำลังใจให้หลายชีวิตที่กำลังท้ออีกหลายๆชีวิตที่เขาพึ่งพาผมและผมที่ช่วยเหลือพวกเขาได้กุศลนี้ผมขอส่งทุกท่านที่ติดตามเป็นกำลังใจผมขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยร่ำรวยนะครับจากใจจอนนี่ครับสวัสดีครับ